สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมนะครับวันนี้เราพามาพบกับเจ้า kobelco SK200 นะครับเป็นรุ่น Mark 10นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย kobelco นะครับ งาน clearing นะครับ เดี๋ยวงานวางท่อน้ำนะครับท่อประปานะครับ ตัวนี้ใช้เครื่อง ฮีโน่นะครับ ใช้ปั๊ม K3V นะครับดูนะครับดูตัวเดินนะครับตัวเดินแรงมากเลยนะครับ ปั๊มแรงนะครับปั๊มแรงปั๊ม K3V ก็ค่อนข้างแรงนะครับ เร็วมากเลยครับรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปก็จะมีตัวดูดน้ำมันนะครับมีตัว กรองแก้วมีไฟมีกล้องมองหลังนะครับ สำหรับตัวไม่มี ตัวท็อปก็จะไม่มีไฟนะครับแล้วก็กล้องมองหลัง ครับแล้วก็ตัวดูดน้ำมันจะไม่มีนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปมันก็จะลูกเล่นก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ที่เหลือก็ ไม่แตกต่างกันนะครับรูปทรงรูปอะไรก็เหมือนกันหมดนะครับสติกเกอร์นะครับสำหรับรุ่นตัวท็อปกับไม่ท็อปนะครับ แต่ผมว่าถ้าออกไปแล้วก็ออกตัวท็อปไปดีกว่านะครับ แต่ตัวไม่ท็อปก็เรื่องราคานะครับ ราคาก็จะ drop ลงมานะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาก็จะแรงหน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกมุมหนึ่งนะครับดูนะครับดูตัวเดินนะครับ เราพามาดูกันในมุมนึงนะครับ หล่มมิดเลยนะครับหล่มมิดเลย ดูนะครับดูตัวเดินกันนะครับ ดูวิธีการขึ้นกันนะครับว่าเขาจะขึ้นกันยังไงครับมาครับ มาครับดูตัวเดินนะครับมาแล้ว นะครับเผื่อพี่ๆน้องๆท่านใดไม่เคยเห็นนะครับ ก็เอาความรู้เอาประสบการณ์นี้ไปใช้ได้นะครับ งานวางท่อน้ำนะครับ สำหรับ SK 200 รุ่น 10 นะครับ ตอนนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ท่านใดสนใจรถขุดค่าย kobelco ก็ติดต่อที่ศูนย์ใกล้บ้านนะครับ หรืออยู่ที่ บางนานะครับ เยอะแยะนะครับ ทาง kobelco เราพร้อมจำหน่ายนะครับ ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามา อัพชมการทำงานกันเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรา ได้เจอกับ พี่คนนี้อีกนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูการทำงานเขากันเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ